เอาละครับ กลับมาต่อกันใน EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ กับเกม Grand Theft Auto 5 นะครับ ก็จะเป็น GTA ภาค 5 ครับ ตรงนี้เนี่ยผมเล่นต่อจากใน EP ที่แล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับถ้าใครได้ติดตามมาตั้งแต่ใน EP แรกเนี่ยก็คือผมเนี่ยพยายามจะทำการแปลศัพท์นะครับสำหรับเกมนี้ แต่ว่าณตอนนี้นะครับตั้งแต่ EP นี้เป็นต้นไปครับ ผมได้ทำการโหลดศัพท์ไทยนะครับมาจากเพจสุดแรงม้าครับ ซึ่งต้องบอกว่าเพจนี้ผลงานดีมากๆนะครับ เราก็ใครที่สนใจนะครับกับการลงศัพท์ไทยนะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ หรือใน description นั่นเอง แล้วก็ส่วนเรื่องของการ support ตัวศัพท์ต่างๆเนี่ยก็สามารถไปติดตามนะครับ หรือสอบถามกับทางเพจได้เลยนะครับสำหรับใครที่ถูกใจนะครับหรือว่ามีพอมีทุนทรัพย์นะครับ สามารถ donate ได้นะครับสำหรับในเพจสุดแรงม้าครับ เขาจะได้มีผลงานดีๆให้เราต่อไปครับ ต้องบอกว่าไม่ใช่เกมแรกนะครับสำหรับ GTA 5 นะครับ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือเพจสุดแรงม้าทำการสร้างผลงานมาหลายเกมมากๆนะครับ ก็สามารถไปติดตามผลงานของเขาได้นะครับ โอเคตรงนี้เนี่ย ผมเข้ามาคาดว่าน่าจะเป็น เนื้อเรื่องต่อจากถ้าที่จำได้นะครับ ก็คือเราได้ทำการเล่นใน EP ที่แล้วเนี่ยเป็นตัว แฟรงกี้นะครับ โอเค ผมพอจำได้ละก็คือเราอ่ะจะต้องไปทำการยึดรถนะครับ ที่ มีการไม่ผ่อนจ่ายหรือจ่ายไม่ตรงเวลาหรือง่ายๆครับ ก็คือไปยึดรถที่บ้านของไมเคิลครับ ซึ่งเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องไปที่บ้านไมเคิลครับ เพราะว่าในรอบที่แล้วเนี่ยคือเราอะถูกใช้งานครับ เราไม่ผิดนะครับแล้วก็ทีนี้ไมเคิลบอกว่าไอ้เจ้าหนูถ้าสมมติว่าเกิดนายเนี่ยมีอะไรอยากจะให้ช่วยก็บอกได้นะมาหาได้เลยอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเขาจะเลี้ยงเบียร์เลี้ยงเหล้าอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็เล่นต่อเลยนะครับ โอ้ทำไมผมเพิ่งสังเกตว่ามันภาพสวยกว่าเดิม เพราะว่าเกมนี้อ๋อโอเค ผมจำได้ละเพราะว่าเกมนี้มันถูกปรับปรุงมานะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยเราจะไปยังเป้าหมายภารกิจครับ ตรงนี้ผมขอเล่นไปเรื่อยๆสักนิดนึงนะครับ ผมขอทวนปุ่มนิดนึงเพราะว่าไม่ได้เล่นเกมนี้มานานละ เกมนี้เนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่า มันเป็นเกมเก่าที่น่าจะมีเกิน10 ปีได้แล้วนะครับ เมื่อกี้ผมน่าจะผิดทางแล้ว ไม่เป็นไร เราไปทางอะไรก็ได้ครับ ไปทางด่วนก็ได้ ฝืนเฮ้ยใครเข้ามาเนี่ยซีเมียนครับ
Hey, look, man. Look! You were like a son to me.
ฟังนะนายเนี่ยเหมือนกับลูกฉันลูกของฉันเลยไอ้พนักงานดี
Employee of the month.
เด่นไม่มีค่าเลยใช่ไหมอ๋อโอเคแล้วก็เหมือนเดิมนะ
Does that mean nothing to you? Man, the dude had a gun to my head.
ครับ เดี๋ยวพวก
No loyalty, no integrity.
ศัพท์อะไรพวกนี้เนี่ยผมอาจจะข้ามๆไปนะครับ เพราะว่า
You should have taken the bullet.
เวลาขับรถหรือทำภารกิจเนี่ยน่าจะอ่านไม่ทันนะครับ
My business, my totally legitimate business.
ก็ เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมคิดว่าตัวเนื้อเรื่องไม่น่าจะมีปัญหาแล้วแหละ
You're fucked, my boy.
เ ดี๋ยวผมอาจจะสรุปคร่าวๆสั้นๆให้กันแล้วกันนะครับ
Fucked.
ก็นะครับเป็นในเรื่องต่อเลยนะครับ หลังจากที่ใน EP ที่แล้วครับไมเคิลเนี่ยเขาไปปิดตัว เขาเรียกว่าร้าน ขายรถนะครับก็ซีเมียนะครับหรือไซมอนเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านโชว์รูมนะครับขายรถซึ่งเหมือนกับฉ้อโกงนะครับเหมือนกับประมาณว่าพยายามขูดรีดดอกเบี้ยสูงๆหรือว่า พยายามทำทุกวิถีทางเรื่องเอกสารต่างๆนะครับเพื่อทำการโกงนะครับให้ลูกหนี้หรือคนที่เขาซื้อรถไปเนี่ยผ่อนรถไม่ไหวไม่ทันนะครับประมาณนี้ก็แฟรงกิ้งกับเพื่อนของเขาเนี่ยก็มีหน้าที่ไปทำการยึดรถมานั่นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยไมเคิลเขารู้ทันครับเพราะว่าคนที่ซื้อเนี่ยคือลูกของเขานะครับก็พอรู้ทันปุ๊บเขาก็เลยทำการจัดการนะครับล้างแค้นให้ลูกเลยนะครับทำการเอาปืนจ่อหัวนะครับในขณะที่แฟรงกินเนี่ยไปยึดรถมานะครับเราก็ ทำการ เค้นความจริงทุกอย่างครับจนได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นแผนของ ซีเมียนนะครับที่เป็นเจ้าของร้านโชว์รูมนั่นเองนะครับก็ตรงนี้ผมก็กำลัง ลามาครับโอเคเพื่อนครับไอ้ผู้ชายหัวขวดฉันเอาสมุนไพรมาให้นายนะไว้ที่บ้านของนาย ก็จะเป็นเพื่อนสนิทของเรานะครับ <laughs> ต้องบอกว่าเป็นคู่หูที่มีกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับแต่ก็ อาจจะมองว่าเป็นธรรมดาของวัยรุ่นผู้ชายนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคันหน้ามัน เลี้ยวไปเลี้ยวมาโอเคตอนนี้เนี่ยเรามาถึงบ้านของ ไมเคิลแล้วนะครับซึ่งตรงนี้อาจจะ เดี๋ยวผมคิดว่าเมื่อเราเข้าภารกิจเนี่ยเขาน่าจะทำการรีเป็นช่วงเช้าให้นะครับเพราะว่าภารกิจเนี่ยมันเป็นช่วงเช้าโอเคเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับว่าเนื้อเรื่องศัพท์ต่างๆเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ พากนะครับหรือว่าอ่านไม่ทันอะไรประมาณนี้ก็สามารถไป เรียกว่าพอสหยุดเวลานะครับในการอ่านได้นะครับหรือผมคิดเชื่อว่านะครับในสมัยนี้เนี่ยคือน่าจะเกือบทุกคนแหละมีเกมนี้อยู่แล้วนะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดมา เล่นกันได้นะครับสำหรับในเรื่องสำหรับศัพท์ไทยนะครับโอเค มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมจะลองดูแล้วกันว่า เขาบอกว่าตัวศัพท์เนี่ยยังไม่ 100% นะครับแต่ว่าพวกเนื้อเรื่อง quest ต่างๆเนี่ยก็แปลครบหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าความสมบูรณ์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับตรงนี้มารับภารกิจครับ ฝืบโอเคเช้าเรียบร้อยครับ เป็นภารกิจอ๋อภารกิจชื่อว่าพ่อลูกครับพ่อแล้วก็ลูกชายนะครับ นั่นไงไมเคิล ป๋าไมเคิลต้องบอกว่าเฮียไมเคิลครับ โอ้โย ฮะ
What do you want?
<laughs> นาย ต้องการ อะไรก็เหรอ
I come by for that drink you offered, that's all.
ผมก็แค่แวะ มาดื่มตามที่คุณชวนไว้ เท่านั้น
I wasn't really serious about that.
โอ้ยฉันไม่ได้จริงจังอะไรหรอกอะว่าไงนะ
What? You're here, whatever.
เอาเถอะไหนไหนก็มาละนั่งสินั่งสิ
Sit. You're not gonna rob me again.
นายคงไม่ได้มา ปล้นฉันอีกใช่ไหม
Well, I never robbed you.
ไม่ผม ไม่ได้คิดจะปล้นคุณนะนั่นเป็นแค่การยึดตามโอ
I was just repossessed
เค
Call it whatever you want to call it.
นายจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ตามใจนายแล้วกันฉันไม่สนใจอยู่แล้ว
I really don't.
What can I do for you?
อยากจะให้ฉันช่วยอะไร
Shit, I just came by to see if there's something I can help you.
ล่ะ ให้ตาย สิผมแค่แวะมาเผื่อ มีอะไรที่ผมจะสามารถทำได้ดูอย่างคุณเนี่ยก็ไม่เห็นเดือดร้อนอะไรนะ
I see you doing well for yourself. Ain't you a bit young to have a pipe, sweatpants, and staring at a fucking sunset?
ฟังนะไอ้น้องฉันวางมือ แล้ว คุณเนี่ยอายุยังน้อยอยู่เลยนะมัน นั่งชิวๆอาบแดดอย่างนี้
You know, I've been in this game for a lot of years.
เนี่ยนะ โอ้ยฉันอ่ะอยู่ในวงการนี้มาหลายปีแล้ว
Got out alive.
ฉันขอเตือนอะไรหน่อย
That makes me the right age.
นะนั่นทำให้ฉันโตขึ้น
You look like a good kid.
นายก็ดูเป็น คนดีนะ
If you want my advice,
ถ้าให้ฉันแนะนำ แล้วก็เลิกใช้ชีวิตอย่างนี้
give it a shit.
ซะ
Work hard,
ทำงานอย่างหนัก
screw over everybody that you love.
ทำชีวิตทุกคนทำทุกคนทุกอย่างให้นายรัก
Hurt, rob, kill indiscriminately.
เรื่องปล้นฆ่า ข่มขืนอะไรพวกนี้เนี่ย
And maybe, just maybe, if you're lucky,
บางที ถ้านายโชคดีแล้ว
you become a three-level gangster.
ก็ นายอาจจะได้เป็นถึงหัวหน้าโจรแต่มันก็
It's bullshit. Go to college.
ทุเรศ
You can rip people off
ไปเรียนใน มหาลัยซะ
and get paid for it.
ถึงจะจัดการคนได้
It's called capitalism.
นั่นนะเขาเรียกว่าระบบทุนนิยมอ่ะนายรู้ ไว้
So what I saw the other day was like
แล้วที่ ผมเห็นเมื่อวันก่อนล่ะมันคือศพเดินได้ที่ทุกคนทำให้
when a corpse briefly reanimates himself and terrorizes everyone, right?
ที่คุณทำให้ทุกคน กลัวงั้นเหรอ
What you saw the other day
สิ่งที่นายเห็นวันก่อนงั้นเหรอ
was a guy dealing with pests.
ก็คือคนที่จัดการ
Guess I never saw myself as just a fucking pest.
ปัญหาไงล่ะ
Well, and today's lesson's all about humility.
โอเค ก็ประมาณว่าผมสรุปแล้วนะครับผมน่าจะอ่านไม่ได้ แล้วก็เหมือนประมาณว่า
Tomorrow we'll try a training
A training what?
แฟรงกี้เนี่ยเขาต้องการจะ มาคุยกับไมเคิลนะครับเผื่อที่จะได้มีงานอะไรทำบ้างครับแต่ว่าเ
I just lost some Wheaties in my face.
A lot of time then.
หมือนไมเคิลเนี่ยด้วยความที่ว่า
Back then.
ถ้าอยากมาได้ใน
So that's why you ain't buying with
EP 0เลยนะครับที่ว่าไป ทำการปล้นแล้ว
Maybe I'm here because I'm just an idiot.
ก็ได้เงินมา เป็นมหาเศรษฐีตั้งตัวได้เนี่ยเขาก็อยากจะออก
Thinks that imported palm trees are a good substitute for not really knowing what the fuck you're doing on this earth.
จากวงการนี้นะ ครับเพราะว่า วงการนี้เนี่ย คือสุดท้ายแล้ว ก็ ไม่ได้ดีเนี่ยครับประมาณนี้โอกาสน้อยมากที่ชีวิตจะได้ดีครับ
Good time, you know that.
แฟรงกี้เนี่ยก็เหมือนกับประมาณว่าเข้าใจว่าไมเคิลเนี่ยน่าจะเป็น
I tell you what, at least I can do is buy you that beer.
หัวหน้า หรือคนมีของอะไรประมาณนี้ก็เลยอยากจะมาเรียนรู้ประสบการณ์อะไรพวกนี้ด้วยครับแต่ว่าตัวไมเคิลเนี่ยเขาก็บอกว่าอย่าเข้าวงการนี้เลยมันไม่ดีหรอกอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง ทีนี้
We're taking my wife's car.
ไมเคิลก็เปลี่ยนใจครับว่า เอ้ามีสายเข้าครับโอเคเดี๋ยวผมต่อแล้วกัน เฮ้ จิมนี่พ่อกำลังจะไปดื่มกับพ่อผม
I'm going for a drink.
ซวยแล้ว
I'm in a boat going down the Western Highway.
ผมอยู่บนเรือกำลังไปทาง
It's been stolen.
Western Highway มันถูก ขโมยอะไรนะ
A yacht's been stolen?
เรือยอชต์ฉันถูกขโมยงั้นเหรอ
I was
ผมจะขายมันนะ
trying to sell it.
พ่อผมไม่รู้
I know you didn't want it sold, but I need money, and they don't want to buy it.
ว่า ผมอยากจะขายเงิน เพราะว่าผมต้องการ เงิน
They just want to take it.
แต่พวกมันไม่ได้จะซื้อพวกมันจะขโมยไป ผมแอบอยู่บนเรือเนี่ย
You're insane!
ไอ้บ้าเอ้ย เอาละพ่อกำลังไปหาเรือของพ่ออยู่แต่พ่อไม่สนใจลูกหรอกนะไอ้ลูกเวร
All right, I'm coming. For my boat. Alrighty then.
เอาละเป็นแผนไอ้ลูกเทวดาของฉันเนี่ยกำลัง
Change of plans. My darling boy is in trouble.
เดือดร้อนอยู่ โอเค
I do what I can to help with that, man.
ก็มาก็ตอนนี้นะครับเหมือนไมเคิลเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเขาก็เปลี่ยนใจแหละว่างั้นเดี๋ยวไปดื่มกันละกันไหนๆก็สัญญาไว้แล้วนะครับแล้วก็ทีนี้จังหวะที่กำลังจะเดินไปที่รถเนี่ยซึ่งลูกชายนะครับจิมมี่ลูกชายของไมเคิลเนี่ยโทรมาพอดีก็เจอปัญหาครับเพราะว่าเป็นตัวที่ชอบสร้างปัญหามากๆครับก็เลยโทรมาขอให้พ่อเขาช่วยครับคือไมเคิลช่วยนะครับก็ไหนๆแล้วประจวบเหมาะครับไป ทำภารกิจไกลครับแบบที่โชคช่วยนะครับชะตาช่วย ชะตาผลักดัน ไปครับเราจะไปชิงเรือมาครับเรือยอช ที่ถูกขโมยไปนะครับ
Lesson number one.
บทเรียนข้อแรกอย่าได้จะมีลูกนะ
Don't ever have kids.
Hey, man, look, if I had kids, I don't think no parenting issues would rise over who has boat privileges and who don't.
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับ ถ้าผมมีลูกเนี่ย มันคงไม่สำคัญ เท่ากับการเลี้ยงดูเท่าไหร่หรอกมั้ง โอเคเดี๋ยวตรงนี้ผมขอขับไปแล้ว
Shit, motherfuckers be lucky to sit in the bathtub.
ครับเพราะว่า การขับไป อาสับไปมันอาจจะทำให้
Shit, things that desperate, huh?
รถชนได้นะ ครับเราก็
But, you know, shit, I was making a point.
เดี๋ยวมันจะต้องมี พวกฉากบู๊ล้างผ่านอะไรพวกนี้ผมก็จะขอข้ามเนื้อ
Apologizing, self-deprecation.
เรื่องที่เป็นสับไปละกัน
I know it well.
นะครับ
Yeah, man, but shit, where the boat at?
วอน
Those shit's been hijacked.
ก็เท่าที่ดูจากตรงนี้เนี่ยก็ถือว่า
Somewhere on the Western Highway.
เป็นการแปล ที่
Man, ain't you worried?
รู้เรื่องนะครับแปลดีแปลดีมากๆครับ
About my boat?
ก็จริง
Yeah, I am.
But you can always buy another boat.
ๆ ไม่น่าจะสงสัยในผลงานแล้วครับเพราะ ว่า
Yeah, tell my accountant that.
ผลงานของเพจ
Man, you can always get credit for one.
สุดแรงม้าเนี่ย ฝาก ไว้หลายผลงานแล้วนะครับ
Have you come repo it?
ถือว่าเป็น
No, thank you.
ผลงานที่มี
All right, homie.
คุณภาพมากๆครับ
I ain't your homie.
โอเค ไป
I'm someone you want to impress.
ตอนนี้ขับไปครับ
Really?
เราจะไปดัก รอนะครับตรง
Man, I thought you was retired. Why the fuck do I want to impress some strap wearing motherfucker?
ทางขึ้นถนน ไฮเวย์นะครับทางด่วน
Because I can still teach you a thing or two.
ฝืน ต รงนี้ไม่ต้องรีบไม่ได้ครับเพราะ ยังไงสุดท้ายแล้วเรา
Maybe help you open the door to all the joys that boat-related parenting issues entail.
ก็ จะได้ไปบะนะครับตรงจุดนัด พบพอดี
So I'ma help you get this boat back, right?
โอเคก็ตรงนี้เขาก็
That you are, my friend.
จะพูดเรื่อง เกี่ยวกับ ประวัติที่ผ่านมานะครับแล้วก็ความชอบของไมเคิลด้วยซึ่งไมเคิลเนี่ยเขา เกษียณละแล้วก็เหมือนตอนนี้เนี่ยความชอบของเขาหรือเป้าหมายจุดหมายของเขาเนี่ยคือเขาอยากจะเป็นผู้กำกับนะครับ ต้องบอกว่ามันมีความชอบมาจากหนังเก่าๆยุค 80 เลยประมาณเนี้ยก็เลยสุดท้ายแล้วก็เลยมีความฝันว่าอยากจะลองเป็นผู้กำกับดูครับโอเคที่สุดปลายทางสามแยกตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่เราจะได้เจอครับกับรถบรรทุกเรือนะครับก็สรุปว่าไอ้พวกที่บอกว่าจะมาซื้อเนี่ยมันไม่ได้ซื้อครับมันจะมาขโมยนะครับเราก็กำลังอยู่ในช่วงการขโมยโอเคดีครับมาถึงแล้วสังเกตด้านหน้านะครับตรงสามแยกข้างหน้านั้น ฝืนนั่นไงนั่นไง
Oh, there it is.
เรือของ ฉันเรือของฉัน
That's my boat.
โอเค
Your boat's in a fucking hurry, man.
ไปครับ ภารกิจของเราตอนนี้คือ
Yeah, well, we'll catch them.
ขับตามเรือไปครับให้เข้าใกล้ที่สุดครับเพื่อที่แฟรงคลินนะครับจะได้กระโดดขึ้นไปบนเรือไปช่วยจิมมี่ครับจิมมี่อยู่บนเรือนะครับ
Hey, what we about to do?
ฝืน ฝืนฝืนฝืน
I'm gonna get you close, and you're gonna go board that thing.
โอเคตรงนี้ผม
All right, man, shit.
ขอตั้งใจเล่นนิดนึงครับ อาจจะไม่ได้อ่านศัพท์ไม่ได้
Fucking let's do this.
มองศัพท์ด้วยนะครับ
All right, I got a piece in the glove box. They give you shit,
ก็ตรงนี้ เราจะต้อง
I'll take them out.
All that's cool, man.
เข้าไปใกล้ๆด้าน หลังโอ้ย
You shoot with one hand and driving with the other.
เดี๋ยว ทำไมรถมัน
But my motherfucking concern is I might miss the jump and fall in fucking traffic.
ขับแบบ ค่อนข้างจะส่าย ขนาดนี้ โอเค
You said you wanted to learn from the best.
พร้อมนะ one two three
Let's call this lesson
Motherfucker, give up on
เร็วดิเฮ้ยแฟรงกิน
number one. Plenty close.
นายไม่กระโดดขึ้นไปนะ
Get on board.
โอ้โหเมื่อกี้จังหวะละ
I can't do this shit from here. Get me close.
Stick on the hood, okay?
เร็วเร็วเร็ว เร็ว
Man, you want me to do? Oh, fuck.
โอเคเรียบร้อยครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเราก็ต้อง
Come on, come on, come on, come on.
ขับตามครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราส่งแฟรงกินครับขึ้นไปช่วยมีลูกน้องอยู่นะครับ
Ah, shit.
ฝืนฝืน
Kid.
Get your ass out.
แฟรงกินสู้สู้แฟรงกินสู้สู้เฮ้ยเดี๋ยวมีปืนยิงมาด้วยเหรอเนี่ย
Throw him overboard!
แฟรงกินสู้สู้
Hey, Ain't room up there for the
เออเวียงมันลงมามีฝีมือหน่อยฟึบ
fucking animal!
เรียบร้อย
Hey, stop throwing assholes at me!
ไปต่อครับยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด เราต้องเอ้ยเดี๋ยวก่อน นะทำไมรถผมพัง
He's a useless little shit,
อ่ะยังไม่ได้ชนอะไรเลย
but he's my useless little shit!
รถเริ่มมีควัน ละ แล้วก็ตรงนี้เราจะต้องยิงใช่ไหม
Fuck! Hey, ain't you covering me?
The fuck are you doing?
โอ้ยไม่ถึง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 
Shoot this motherfucker in the face already!
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง เดี๋ยวแฟรงกี้รอก่อนแฟรงกี้ก่อน ฝืบขอขนาบเข้าใกล้นิดนึงครับโอ้เมื่อกี้เสียดายยิงไม่ถึง แฟรงกี้รอก่อน
Ah, this is gonna kill me.
เอ้ยโอ้ โห เสียดายจะได้เร็ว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 แฟรงกี้อย่าเพิ่งตายแฟรงกี้อย่าเพิ่งตาย ขอยิงก่อนขอยิงก่อนโอเคตรงนี้แหละ โอเคเรียบร้อย แม่อะไรตามเลยย้อนไปครับโอเคโอเคเป็นไงล่ะนักแม่นปืน
All right, now look for my son.
อันนี้ อันตรายมากครับเกือบโดนหัวแฟรงกี้ แล้ว
Whoa, crap.
มาจิมมี่
You're the guy from the dealership.
จิมมี่เอาดีๆจิมมี่เอาดี
It's a long story, bro.
จิมมี่ผาดโผนแล้วโอเคเราต้องขนาบข้างครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอสักครู่มันจะมีตัว ไอคอนนะครับตัวเรดาร์สีเหลืองๆออกมา ฝืนฝืน
So he can drive the car.
เฮ้ย ทำไมรถเราช้ามาก รถเราช้ารถเราช้ารถเราช้าเร็ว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 จิมมี่ลงมาจิมมี่เร็วจิมมี่ จิมมี่ลงมาดิเออโอเค
Fuck is wrong with you, kid?
จิมมี่ลงมาแล้วครับต่อไปนะครับก็ไปรับแฟรงกินต่อครับ
Don't dad me, you little shit! You better hope she's still seaworthy!
แล้วก็จิมมี่ก็โวยวายครับโอ้พ่อไม่ห่วงชีวิตผมเลยพ่อห่วงแต่เรือก็ใช่เลยเรือมันแพงนะชีวิตแกเนี่ยมันไม่มีค่าอยู่แล้ว
Come on, kid.
เร็วแฟรงกิน
Come on, come on, come on, come on!
แฟรงกินกระโดดลงมา
Get me off this damn thing!
เร็ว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 โอ้โหโอเคเรียบร้อยครับ แล้วก็จริงๆอ่ะเราไม่ต้องตามแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดอีเวนต์นะครับเดี๋ยวแต่ตรง นี้ประคองรถก่อนประคองรถก่อน
All fucking board?
เดี๋ยวแฟรงกี้มันตกรถนะครับ
Let's stop this ship from sailing.
โอเค เรียบร้อยครับรถพัง
Sound good.
กลางบนทางกลางทางด่วน โอเคเดี๋ยวผมจะจอดอยู่ตรงนี้แหละ
Engine, man. We ain't chasing shit in this thing.
Don't break down, not yet.
อย่าพึ่งพังอย่าพึ่งนะเรียบร้อยแล้วก็ที่ผมจอดตรงนี้ไม่ใช่แหละเพราะว่ามันสามารถกลับรถได้พอดีครับเพราะว่าบนทางด่วนเนี่ยกลับรถค่อนข้างจะยากครับตรงนี้เป้าหมายต่อไปของเรานะครับคือเอารถไปซ่อมนั่นเองนะครับเพราะว่าเรือเนี่ยน่าจะตามไปไม่ได้แล้วเพราะรถพังนะครับแล้วรถคันนี้เป็นของภรรยา ไมเคิลด้วยนะครับ เดี๋ยวเราโอเคไปต่อครับไปต่อ ปืน
It's just a thing.
แม่ฉากบูล้างผ่านมากๆ
Please stop doing that. Listen,
เอาละขอละเลิกพูดสักที ฟังนะผมรู้ว่าผมทำพังผมจะไม่โกหกพ่อแต่ว่านี่
I'm not going to lie. That was a really bad judgment call.
เป็นการตัดสินใจที่แย่มากนะแต่ว่า
I nearly died, and all you give a shit about is this fucking boat.
หายตายสิ ลูกพ่อเกือบ ตายเลยนะถ้า ทั้งหมดเนี่ยพ่อสนแต่ไอ้เรือเวรนั่นนะ เปล่าไม่ใช่อย่างนั้น
Is scream at each other.
ทั้งหมดที่เราตะโกนใส่กัน
Can't get a job.
ไม่แปลกใจเลยทำไมผมไม่ถึงไม่มีงานทำทั้งหมดเป็นความผิดพ่อ หรือไม่
It's not, but it's partly your fault.
ก็อาจจะพ่อก็มี ส่วนผิดผม
I mean, I just want to impress you.
หมายถึง ผมแค่อยากทำให้พ่อ ประทับใจนะโดยการขายเรือฉันให้พวกแก๊งเนี่ย
Selling my boat to some gangbangers?
นะ
I know it sounds dumb when you put it like that.
ผมรู้ ว่าผมมันโง่เวลาพูดแบบนั้นแต่
All you do is daydream or get angry.
พ่อ ก็เอาแต่นอนฝันกลางวันแล้วก็ โมโห
I love you, Jimmy,
ฉันรักแกนะจิ มมี่แต่แกมัน
but you're an asshole.
เฮงซวย
And right now,
และตอน นี้โอ้เรือของฉัน
my boat disappearing over the horizon, that's all I can see.
กำลังลอยหายไปกับขอบฟ้านั่นคือทั้งหมดที่ฉัน เห็น
Could you do me a favor and give this kid a ride home after you fix this thing?
แฟรงกิ้งช่วยฉัน ทีช่วยส่งไอเด็ก นี่กลับบ้านหลังจากซ่อมเสร็จแล้วได้ไหมฉันจะ
I want to head down the road and...
Oh, great!
ไปเอาหัวโอเค
Leave me with the home invader.
เดี๋ยวผมขออันนี้กันครับ เดี๋ยวมันต้องมีทางลงนิดนึง
I'll get it done, dog. No problem.
ก็ประมาณนี้ครับก็คือเหมือนกับประมาณ
Dad!
ว่า
All right?
ไมเคิลเนี่ยจะขอให้แฟรงกี้ครับเอารถไปซ่อมแล้ว
Enough.
ก็หลังจากนั้นขับไปส่งจิมมี่
Franklin, do me a favor. Call me a taxi, will you?
ด้วยนะครับที่บ้านเอารถไปคืน ด้วย
Sure thing, man.
เพราะว่าไม่ไว้ใจให้จิมมี่ขับแล้วเดี๋ยว
Hey,
ดวงซวยอีก
I need a cab as soon as you can send one.
ไม่รู้ด้วยว่าจิมมี่ขับรถเป็นหรือเปล่า
Los Santos Customs, by the airport.
หมออ้อน่าจะขับเป็นสิเพราะว่ามันไปซื้อรถ
All right, thanks.
ที่โดนยึดมาใช่ไหม
Thank you.
โอเคครับก็
Hey, so you
เดี๋ยวตรงนี้นะครับ
do much yachting?
Not anymore.
เราจะไปที่อู่เพื่อซ่อมรถกัน
No, I don't.
จ ริงตรงนี้คือระบบเกมมัน
Before, I mean, man.
ก็เป็นการสอนเกี่ยวกับ
No, not really. This little shit stays in his room all day, and I don't have many other people to go with, you know?
ระบบอู่ครับว่าเรา สามารถเอา รถเนี่ยไปเข้า อู่นะครับเพื่อทำการ ซ่อมเปลี่ยนสีทำนู่นทำนี่อะไรพวกนี้ได้ครับเรา
I like looking at it.
ก็
Looking?
ผมจำได้นะครับว่า
Yeah, I come down to the marina, sit on the dock,
มันจะมีแอ ป หนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะชื่อว่า
pour myself a drink,
iFruit หรือสักอย่างหนึ่งอ่ะก็มันจะเป็นแอปที่ไว้สำหรับ
and look at it. Jack. It'd clear my head,
อัป โหลดตัวยานพาหนะรถ
let me dream.
Jacqueline, huh?
แล้วก็
Well, maybe you need to do some other shit to fill your time.
สามารถ ทำการ เรียกว่าตกแต่ง ทะเบียนนะครับป้าย
Dream other dreams, man.
ทะเบียนได้
Yeah, sure.
ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้มีอยู่หรือเปล่าด้วยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นปัญหาเรื่องของแอปตัวนี้เปิดให้ใช้เฉพาะใน
Whatever.
อเมริกาเท่านั้นนะครับโอเคนี่เราจะมาถึงแล้ววืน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 โอ้โหควันควันควัน ไม่แน่ใจว่าผมรู้สึกไปเองหรือเปล่ารู้สึกว่าอย่างรถเนี่ยมันก็มีความมันวาวมีความแบบภาพสวยมากกว่าเดิมนะครับ อ๋อผมลืมบอกไปนะครับสำหรับใครที่มาดู EP นี้เป็น EP แรกคือผมมาเล่นในตัวแพลตฟอร์มที่เป็น PC นะครับใน Steam นะครับ
Hey, this the place up here.
ซึ่ง
I know this dude, man.
เวอร์ชั่นมันน่าจะเป็นของ
His name Hal. He gonna look out.
Rocket Star หรือเปล่าไม่แน่ใจโอเคเรียบร้อยครับมาเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ
All right, take what's in my pocket, a couple thousand bucks. That'll cover it, right?
เดี๋ยวเข้าไปในปั๊มครับที่มีอู่อยู่ข้างใน
Yeah, it should be cool.
So you sure you're good?
นายแน่ใจนะว่า นายโอเคนะโอเคผมจัดการ
Yeah, I got
Here, I'm gonna come up front.
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะย้ายไปทางข้างหน้า
It's okay, I can just climb over.
เดินมา ก็ได้นะ
Hey, look, man, I'm gonna get the ride fixed, man, and drop the thing off at your house along with this dude.
ผมไปได้ผมไปได้ โอเคเดี๋ยวผมจะ พาเจ้าหนูน้อยนี่ไปส่งให้นะครับ
It's all good, though, man. You go and get your head right, all right?
สบายใจได้
Listen, thanks for today. I appreciate it.
ฟังนะขอบใจ นาคนะวันนี้พอนายกลับไปที่บ้านแล้วเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งเห็น
Stop back out to the house.
Sure, man.
ไหมล่ะแน่นอน
Hey, sorry about your boat, man.
เลยโอเค แล้วก็เมื่อกี้มันขึ้นมานะครับระบบเราสามารถ
Yeah.
Let's trip this whip, homie.
ทำการ เรียกนะครับแท็กซี่เพื่อใช้บริการเนี่ยได้นะครับในการกดปุ่มซ้ายหรือขวาเมื่อสักครู่นี้ผมไม่ได้ดูแต่ว่าเป็นการเพิ่มเติมระบบการเรียกแท็กซี่มานั่นเองนะครับ โอเคแล้วก็ที่นี่เราสามารถขับรถเข้ามาครับเพื่อทำการซ่อมนะครับหรือว่าทำการเปลี่ยนสีอะไรต่างๆครับแล้วก็การเปลี่ยนสีพ่นสีใหม่เนี่ยมันจะทำให้ ตำรวจนะครับก็คือหลุดรอดจากการถูกตำรวจเนี่ยตามไล่ล่าได้นั่นเองครับก็คือเ ป็นแบบนี้นะครับใน
We gonna trick this whip or what?
ทุกๆภาคอยู่แล้วสำหรับเกม GTA
Still need to get you out for one of the races, Franklin.
เรื่องของการเปลี่ยนสีรถ
See if you drive as fast as you.
พ่นสีรถอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้ควันขึ้นควันขึ้น โอเค แล้วก็ตอนนี้นะเนี่ยถ้าสมมติว่าเกิดเราจะทำการซ่อมนะครับฟรีนะครับซ่อมครั้งแรกฟรีครับ
So, what do you think?
ซ่อมไปเลยครับ แล้วก็เรา
All right,
สามารถแต่งรถได้นะครับ
good as new.
ไม่ว่าจะเป็น ด้านข้างนะครับ เบรกนู่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ ไม่ฟรีนะครับ
Do whatever.
เสียตังค์ นะครับ เพราะฉะนั้น
This car is slower than a boat.
ขอข้ามนะครับ ขอข้าม ปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ ก็ respray ตรงนี้นะครับ
Oh, yeah.
ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นป้ายทะเบียน
Pancho,
ครับ ก็สามารถแต่งป้ายทะเบียนได้
what up?
แต่ว่าเสียเงินนะครับ เสียเงิน เพราะฉะนั้นเรา ยังไม่มีเงินเท่าไหร่ก็ขอออกเลยนะครับ กลับโอเคออกครับ เรียบร้อยพ่นเป็นสีเดิมนะครับ ก็คือแค่ไม่ใช่พ่นสีต้องบอกว่าซ่อมนะครับ ไม่ได้ผ่อนทำการพ่นสี แล้วก็ตอนนี้กลับไปที่บ้านของไมเคิลครับ โอเค ซึ่งตรงนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้เป็นเหรียญทองเนี่ย การขับ รถลงตรงนี้
I'm gonna take you home now.
การขับรถไปส่งจิมมี่ตรงนี้ห้ามชน
It's Franklin, right?
นะครับ
Yeah, Franklin, or the credit fraud guy,
แล้วก็ด้านซ้าย นะครับที่มันขึ้นมาครับ
the home invader.
ว่าเราสามารถ
You know what?
ทำการดาวน์โหลดแอปนะครับ
Call me what you like, man.
iFruit นะครับมาใช้นะครับในการ
Yeah, I mean,
customize พวกเกี่ยวกับป้ายทะเบียนอะไรประมาณนี้
Sure, Jimmy, ain't it? Or James.
Jimmy.
ได้นะครับ
Or just like
แล้วก็สามารถอัปโหลด
Jizzle?
<laughs>
ตัว
Nah, man, I just stick with Jimmy, homie.
ยานพาหนะนะ ครับลงไปในแอปของ iFruit ได้ด้วยนะครับ
So, what's the deal, man?
โอเค
Huh?
You and my old man?
ระหว่างทางนะครับตรงนี้ผมขอข้ามบทสนทนาไปจะเป็นการคุยนะครับ
I see you at the dealership, and someone steals my whip, and Papa's all like, he's been down there to talk to you guys.
เปิดใจคุย นะครับ จริงๆ อ่ะผมเข้าใจว่าจิมมี่แล้ว ก็แฟรงกลินเนี่ย อายุน่าจะพอๆกันนะครับแล้ว
Well, Pops did more than talk.
ก็จ
What'd he do?
ริงๆแล้ว มีถึงขนาดที่
Look, man, if he ain't tell you, I ain't gonna tell you.
ว่า บท
But I lost my fucking job, and I thought maybe he could help me find a new one.
เขาเรียกว่าอะไรนะ บทราย ละเอียดอะว่า ไมเคิล เนี่ยจริงๆแล้วอยากได้แฟรงกินเป็นลูกนะครับ
Dude, my dad is retired. Like, fully.
ก็คือ อยากได้ลูกแบบแฟรง
Like, his only marketable skills are watching TV and daytime drinking.
กินแหละเอาอย่างนี้ดีกว่า แต่ว่า ก็ไม่ได้ว่าเกลียดจิมมี่ อะไรขนาดนั้นนะ
Man, look, I don't know, homie.
ครับ แต่ว่าแบบเหมือน กับ
It seems okay to me.
ด้วยความที่ว่าจิมมี่เนี่ยเขาจากบทสนทนาตรงนี้ที่คุยกับแฟรงกินเนี่ย
Shit, he saved your ass.
คือ
You saved my ass.
จิมมี่ไม่ เคย
Nah, man.
ทำงานมาก่อนเลยนะ ครับ เป็นเด็กที่แบบ
Well, maybe we good together, you know?
วันๆเล่นแต่เกม
Like maybe we can get shit done we couldn't do separate.
แล้วก็ดูดบ้องดูด นู่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ชีวิตแบบเหลวแหลกมากครับ
If it keeps him out of the house, that's cool by me.
เนื่องจากพ่อเป็นเศรษฐีมีเงินนะครับ
Yeah, well, we'll see.
ก็เลย
I'm sorry my dad lost you your job.
ไม่เป็นโรคเป็นภัยนั่นเองนะ ครับส่วน
It's hard out here.
ไมเคิลเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปหาต้องบอกว่าแฟรงกี้นะครับไปหา
Tough. I mean, I'm employmentally challenged at the moment.
ไมเคิลเนี่ยก็เพราะว่า ต้องการงานครับต้องการเงิน
Oh, you got fired, dude.
เพราะว่าชีวิตเขาเนี่ยเป็นเด็กกำพร้านะครับพ่อแม่ไม่มี
Damn, that's rough.
Not fired as such.
อยู่กับอะไร นะ อยู่กับป้า หรืออยู่กับน้าเนี่ยแหละเฮ้ยเดี๋ยว
I didn't get a job.
I've been there, homie.
อย่าชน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 อย่า
You been putting your resumes out there, but no one's hiring, huh?
ชนอย่าชนโอเค อยู่กับป้าอยู่กับน้าก็เลยต้องเรียกว่าหาเลี้ยงตัวเอง
No, I didn't get a job. I've never had a job.
ซึ่งก็
It feels like hard work.
เนื่องจากตกงานครับเพราะเนื่องมาจากว่าก่อนหน้านี้ที่
Life,
ไมเคิลเนี่ย
the days just kind of disappear.
ไปปิดโชว์รูมนะครับ เขาก็เลยทำให้เขาตกงานก็เลย
Hey, you play Picture Slow?
Nah, not since the first couple.
เป็นที่มาครับ ว่าทำไมถึงต้องไปหาไมเคิลเพื่อที่แบบเผื่อจะได้มีงานจ้างอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่า เห็นว่าไมเคิลเนี่ยเป็นคนมีตังค์โอเค เออ จริงๆเราสามารถใช้ท่าไม้ตายไปเลยได้นะเนี่ย ฮึบโอเค อ้าวเราไฟเขียวแล้วเราไปได้เราไปได้เราไปได้ ป๋า ฝืนฝืนฝืนคือจริงๆอ่ะผมก็ไม่ได้เน้นว่าผมจะต้องได้เหรียญทองหรืออะไรพวกนี้เอ้ยตกใจหมด ผมกะว่าผมไม่ได้ว่าจะเอาเหรียญทองอะไรพวกนี้ครับ ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าได้ก็ดีก็ดีก็ดีครับ ฝืบตรงนี้แยกนี้ปลอดภัย เฮ้ยเราไม่เน้นความเร็วเราไม่เน้นความเร็ว เราเน้นรถใช้งานได้นะครับ ฝืนโอเค คือต้องดูนิดนึงเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับเลนของบ้านเขากับบ้านเราไม่เหมือนกันนะครับสองบางคันเนี่ยขับอยู่ข้างหน้าก็คิด จะเลี้ยวก็เลี้ยวอย่างเงี้ยนะครับโอเครถเรายังอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเข้าไป ฝืด โอเค แล้วก็ตัวนี้ผมจะตัดเป็น1 EP ต่อ 1 ภารกิจนะครับ
Yo, so like, since we're both unemployed, like, we could run together, you know?
งานเราทั้ง คู่ก็ยัง คงว่างงาน งั้นเราก็ควรลุยออกลุยด้วยกันไหมล่ะ
Yeah, I think about it, homie.
ใช่
Or
ไว้จะ ลองคิดดูแล้วกันโย
we could just like shop it, you know?
งั้นเราไปพีกันมา
Play darts or get our drink on.
<laughs> นี่ไงครับเอา แล้ว
Strip clubs.
<laughs> งานไม่ทำ ชวนทำแต่เรื่องไร้สาระ
Come on, dude, I get real crazy.
Yeah, I got your number, so if you need it, man.
คือไม่ใช่นะแฟรงกี้มันไม่ได้มีเงินขนาดนั้นนะ
But,
ครับ
hey, you know what? Man, go easy on your pops, dog, all right?
ทำดีกับพ่อนายหน่อยนะเพื่อนตกลงไหมได้เลยเจ๊งเป้ง
All right, church.
Exactly, man.
อย่างนั้นแหละเพื่อน
My brother from another mother.
เราเป็นพี่ น้องคนละท้อง
I mean,
กัน
I hope so, because my mom was kind of a skag back in the day.
<laughs> ฉันหวังว่านะพ่อแม่ฉันเมื่อก่อนเนี่ยค่อนข้างจะแบบ ว่าแล้วเจอ
See ya.
กัน
Yeah, whatever, homie. Peace.
ไม่ใช่เมื่อก่อนครับเดี๋ยวนี้แม่ก็ค่อนข้างจะนี้อยู่นะครับโอเคแล้วเราก็จะได้เป็น contact มาใหม่นะครับสำเร็จภารกิจสำเร็จนะครับได้ contact ของไมเคิลแล้วก็จิมมี่มานะครับโอเคทีนี้ผมจะเปิดดูไอ้นี้ยังไงอ่ะต้องไอ้นี้เหรอโอเคได้เป็นเหรียญทองมานะครับ ก็คือภารกิจแรกเนี่ยจะต้องรับจิมมี่ให้ได้ภายใน10วิผมได้9วิครับส่วนอีกภารกิจหนึ่งก็คือขับรถมาโดยที่ไม่มี การชนนะครับอ๋อจิมมี่ส่งข้อความมาครับโยเพื่อนฉัน add Life Invader ของนายแล้วกดรับคำขอของฉันด้วย อะไรวะ เดี๋ยวผมขอดูหน่อยครับเราต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรศัพท์กดอะไรอ๋อดีครับโอเค อ๋อโอเคโอเคมันคล้ายกับแอปอะไรบางอย่างนะครับก็โอเคประมาณนี้ กดรับเพื่อนเหรอกดรับเพื่อนตรงนี้เหรอไม่ใช่ครับโอเคก็ข้อความตามนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวใน EP นี้ตัดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ